วันดี สนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ถอย ฉันจะรีบไปทำงาน
เพื่อนเธออยู่ไหน
คุณเจ็บไหม
ไม่ค่ะ
ที่จริงถ้าเผื่อคุณว่างๆอ่ะ คุณแวะกลับไปเยี่ยมบ้านผมบ้างก็ได้นะ อย่างน้อยก็ถือว่าไปเยี่ยมคุณแม่ผม
คุณแม่กลับบ้านแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วผมอยากให้คุณแม่อยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่าผมยังอยากให้ท่านทำกายภาพบำบัดต่อแต่ท่านไม่อยากอยู่โรงพยาบาลแล้ว
แล้วตอนนี้อาการท่านเป็นยังไงบ้างคะ
คุณแม่ก็ยังเดินไม่ค่อยไหว ต้องนั่งรถเข็น ตัวท่านเองท่านก็อยากให้ผมกลับไปอยู่บ้านคอยดูแลท่าน แต่ผมเพิ่งลาหยุดไปอ่ะ ผมทิ้งคนไข้ไม่ได้แล้ว ลิสา ถ้าคุณว่างอ่ะ คุณช่วยกลับไปดูคุณแม่ผมหน่อยได้ไหม แต่ถ้าคุณยังไม่สบายใจ คุณยังไม่อยากกลับไป ก็ไม่เป็นไรนะ ผมเข้าใจ
เป็นภาพที่อบอุ่นจังเลยนะคะ
เกดคุณมาที่นี่ทำไม
โถหมอ พอเกดไม่มีลูกให้หมอ น้ำเสียงที่พูดกับเกดนี่ก็เหมือนเป็นคนอื่นเลยนะคะ ไม่เหมือนคนที่เคยเป็นชู้กันมาก่อน
เกดถ้าคุณจะมาหาเรื่อง
เกดไม่ได้มาหาเรื่อง เกดมาหาผู้หญิงคนที่เขาเคยนอนกับลูกชายเกด เธอเอาลูกชายฉันไว้ไหน
ถ้าลูกหายก็ไปตามที่อื่น อย่ามายุ่งกับฉัน
ฉันต้องยุ่ง ฉันเคยคิดนะ พวกคนอย่างเธอมันทำอะไรไม่ได้ แต่ฉันคิดผิด เธอกล้ากว่าที่ฉันคิดไว้เยอะ กล้าที่จะเอาตัวเองไปนอนกับผู้ชายคราวลูกเพื่อแก้แค้นฉัน
พอได้ละเกด
หมอปล่อย
ไปตามหาลูกที่อื่นไป เรื่องของฉันกับลูกเธอมันจบลงแล้ว
ลิสา
เกด นี่ ลูกชายคุณไม่ได้มาหาลิสา ลูกชายคุณกับลิสาจบกันไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
หมอคิดเหรอคะว่าเขาสองคนจบกันจริงๆหมอจำได้ไหม ตอนที่หมอหลงเกตมากๆหมอแทบไม่เหลือสายตาให้กับลิสาเลย ตอนนี้ลิสาเองก็เป็นอย่างนั้นแหละ เท่าที่เกดดูอาการของลูกกับลิสา ความผูกพันของเขาทั้งสองคนเนี่ย มันอาจจะมากกว่าความรักสิบปีของหมอก็ได้ ระวังไว้นะคะ ว่าคนที่จะโดนทิ้งคนต่อไป อาจจะเป็นหมอก็ได้
ถ้าฉันเป็นเธอจะพอแค่นี้ ยิ่งยื้อยิ่งมีแต่เปลืองเวลา เพราะไม่มีวันและไม่มี
ถ้าชอบดูซีรีส์เรื่องนี้ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต
แอปเดียวที่รวมละครซีรีส์วาไรตี้จากช่องวัน สามสิบเอ็ด ช่อง GMM25 และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม เอ็ม ที วี และ Change
ดูฟรี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ที่นี่เลย
ลมอยู่ข้างใน